การใส่หน้ากากอนามัยนอนนะคะจะเป็นอันตรายไหม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็เจอกับเติ้ลอีกแล้วนะคะในช่อง Pix botanic นะจ๊ะคลิปนี้นะคะเติ้ลจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสวมหน้ากากอนามัยนะคะเพราะว่าพอดีเติ้ลไปอ่านเจอในกระทู้หนึ่งของพันทิปที่เขียนไว้ว่าการใส่หน้ากากอนามัยนอนนะคะจะเป็นอันตรายไหมแล้วทีนี้พอเติ้ลไปเจอกระทู้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วเติ้ลก็ไปอ่านมาไปศึกษามานะคะใน Google นั่นแหละอ่ะก็จะมีคุณหมอนะคะท่านหนึ่งเขาบอกว่าการใส่หน้ากากอนามัยนะคะเป็นระยะเวลานานๆนะคะจะเกิดผลเสียต่อร่างกายเพราะว่า ออกซิเจนในร่างกายของเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรออกซิเจนในเลือดอ่ะก็จะลดน้อยลงนะคะเมื่อเราใส่ไปนานๆแต่ว่าไอเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะคนที่มีอายุสูงๆนะคะส่วนมากนะคะทุกคน การใส่หน้ากากอนามัยนะคะจริงๆแล้วอ่ะ เรานะคะ สามารถใส่ได้เฉพาะตอนที่เราอยู่ข้างนอกนะคะหรือว่าพบปะผู้คนเยอะๆสถานที่ที่มีผู้คนเยอะๆนะคะอย่างเช่นสถานที่โรงพยาบาลสองก็จะเป็นสถานที่แบบเป็นตลาดเป็นชุมชนชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยยิ่งช่วงนี้เป็นวิกฤตโควิด 2019 เนาะเป็นโควิด 19 แล้วก็อีกอย่างประเทศไทยก็เข้าสู่ภาวะฝุ่น PM 2.5 อีกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการใส่หน้ากากอนามัยนะคะถ้า เรานะคะอยู่บ้านคนเดียวนะคะหรือว่าอยู่ในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งนะคะโล่งอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะถอดหน้ากากอนามัยออกมาได้นะคะดีกว่าเราจะใส่ไปนานๆเพราะว่าการใส่หน้ากากอนามัยเป็นระยะเวลานานๆมันจะส่งผลเสียให้กับสุขภาพร่างกายของเรานะคะแล้วที่กระทู้นั้นเขาถามว่าการใส่หน้ากากอนามัยนอนนะคะอันตรายไหม สำหรับความคิดเติ้ลนะขณะคุณหมอเขาออกมาเขียนว่าการใส่หน้ากากอนามัยนานๆมันจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วการใส่หน้ากากอนามัยนอน มีผลค่ะมีผลส่งต่อสุขภาพร่างกายของเราอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเวลานอนเราก็ควรที่จะถอดหน้ากากอนามัยออกคือเราไม่ต้องกลัวฝุ่นไม่ต้องกลัวอะไรเพราะถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็หมั่นทำความสะอาดบ้านของเรานะคะให้สะอาดพอนะคะทุกคนโอเคหลังจากที่ เรานะคะพูดถึงเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วนะคะก็ทุกครั้งที่กลับเข้ามาบ้านนะทุกคนถอดหน้ากากอนามัยนะคะอย่าลืมทำความสะอาดนะคะด้วยการล้างมือนะคะแล้วก็ทำความสะอาดหน้ากากอนามัยของเราด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยและปราศจากเชื้อโรคนะคะก็คลิปนี้เต้ก็จะมาเตือนด้วยความหวังดีเต้ก็จะมาพูดด้วยความหวังดีนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ